ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
สวัสดีครับผมสว.กิตติศักดิ์ รัตนวราหะนะครับ ในวันนี้ก็อยากจะกราบขอบพระคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะรัฐบาลนะครับโดยการนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปะอาชา ได้มีหนังสือ ตอบรับอนุญาตให้มีการก่อสร้างนำไฟฟ้าไปให้พี่น้องประชาชนที่ หมู่บ้านโลโคนะครับป่าคา ซึ่งเป็นหมู่บ้าน ชุมชนนะครับที่ ชุมชนภูเขานะครับการที่จะต้องนำไฟฟ้าขึ้นไปนั้น ทางสว ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่นั่นว่า ตั้งหมู่บ้านมาตั้งแต่ปี 2562 ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะว่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแล้วก็มี กรมป่าไม้นะครับเป็นต้นอย่างนี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลในเรื่องกฎหมายนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายดังนั้นที่สวประสานงานมา จากสมัยสนช.จนกระทั่งมาถึงสมัยสวนี้ณวันนี้ได้รับการอนุมัติทุกหน่วยงานเรียบร้อยแล้ว กรมไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณตามที่ได้รับรายงานเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ70 ล้านนะ70 ล้านบาทนั่นการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเป็นผู้ดำเนินการนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตลอดเส้นทางนั้นได้รับรายงานว่า 30,000 กว่าคนนะครับ 30,000 กว่าคนที่ รอ การใช้ไฟฟ้าตรงนี้วันนี้ เขาสมหวังนะครับที่จะได้ไฟฟ้าใช้ แล้วก็ได้รับ การแจ้งมาจากการไฟฟ้า กำแพงเพชรเนี่ย ว่าจะเชิญสวขึ้นไป ปักเสาต้นแรกนะครับบนหมู่บ้านปกากยอในเดือนธันวาคมนี้นะครับจึงอยากจะกราบขอบคุณ ทางรัฐบาลขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอบคุณหัวหน้าอุทยาน ขอบคุณกรมป่าไม้แล้วก็น้องๆทีมงานของสว.กิตติศักดิ์นะครับที่ ดำเนินการมาจนกระทั่ง ถึงวันนี้100 กว่าปีพี่น้องประชาชนบ้านโลโคปกากยอจะมีไฟฟ้าใช้ครั้งแรกครับ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง